สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุชมีโปรใหม่ๆนะคะของบ้านเลม่อนสาม บ้านเลม่อนสามนะคะ อยู่หลังเทศบาลขามใหญ่นะคะ บ้านหนองมะนาวไม่ไกลจากถนนชยางกูลค่ะ หน้าฝนนี้นะคะ มีโปรพิเศษมานำเสนอค่ะ เหลือ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทค่ะ แล้วก็ฟรีโอนกรรมสิทธิ์ด้วยค่ะ ขนาดเนื้อที่ดินนะคะ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา ติดถนนทั้งสองด้านเลยค่ะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คันค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ไม่วุ่นวายนะคะ บรรยากาศสงบค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนมีของแถมอีกด้วยหลายรายการเลยนะคะ ทั้งถังน้ำมิเตอร์ ประปาโอนค่ากรรมสิทธิ์ต่างๆ อยู่ใกล้ๆกับวัดแสงธรรมสาขาวัดหนองป่าพงค่ะ ใกล้โชว์รูมศูนย์เบนซ์นะคะ ห่างจากสำนักงานเทศบาลขามใหญ่เพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงเรียนเทศบาลขามใหญ่บ้านหนองไผ่ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ห่างจากถนนชยางกูลเพียงเล็กน้อยเองค่ะ สนใจเป็นเจ้าของได้นะคะ นุชดูแลในส่วนของเอกสารต่างๆ เช็คเครดิตอะไรให้ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ รอเป็นเจ้าของบ้านสวยๆได้เลยนะคะ นุชวรรณวรินทร์บ้านและที่ดินยินดีให้บริการนะคะ นัดชมหรือจองสินค้าปรึกษานุชฟรีได้เลยจ้า โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง นุชยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ